โอ้นี่ตัวปลอมเหรอครับเนี่ยมานี่
ไม่อันนี้ตัวจริงค่ะ เอาถอดหน้ากากมาเดี๋ยวนี้
ตอบไม่ได้
เฮ้ย
ลุงเข้าไปข้างในแล้วเหรอ
เข้าไปตั้งแต่เช้า
ปลอม
ฮะ
ปลอม
เข้าไปตั้งแต่เช้าเรา
ปลอม
เดี๋ยวปูปู
คอยนี่
เอาปู ปูคุยหน่อย
มันคุยไปไหนอะ
ปูคุยหน่อย ทอง ทองต้องมี
ทองหายไปไหน
เหรอ
อัน
เออ
อ๋อ
นี้ปูปลอม
ถ้าปูตัวจริงมีทอง
ไปแล้ว
ปูปลอม
ไปหมดแล้ว
เอา
ไปไหน
ฮะ
ไปกับน้ำท่วมเหรอ
อ๋อไปกับน้องไปกับน้อง
เอาไปกับน้อง
ไปกับน้อง
เอาแล้วเดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยว
เออ ถามพี่อาร์ล่ะ
คุณปู่เดี๋ยวยายถามบอกว่า
สวัสดีค่ะ
สองคนนั้นมาด้วยไหมสองคนนั้นน่ะ
พี่นักสู้สวัสดีค่ะ พี่ต้าสวัสดีค่ะนะคะ
ไม่ ไม่อย่าไปเรียกสองคนนั้นมันต้องเป็นสามแล้วสามคนนั้น
นี่ค่ะ
เฮ้ยเอาไปไหนเอ้า
พี่ซูต้าสวัสดีค่ะ
ตายแล้ว
เอาเห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สองคนนั้นสองคน
เออ
นี่ประกาศเลยเขาไม่ได้สองคนนั้นนะสามคนนั้นแล้วคนนั้น
อ่ามันต้องสามคนเลย
สามคนนั้น
สามคนนั้นอยู่ไหน
ไม่น้องที่เป็นลูกครึ่งไงกับแม่เขา
ไปหน้าห้าน
ฮะ
เนี่ย
วันนี้ก็มีพี่ซูต้านะคะ
FC ไปปิดช่องนั้นดิ
มาให้กำลังใจลุงด้วยนะคะ
ก็ไปนั่งอยู่คนเดียวเลยน่ะ
สามคนนั้นไปมั่วหน้าห้านอยู่
เขาชอบสันโดษลุงเขาชอบ
นี่ค่ะ
เขาสร้างคอนเทนต์
สันโดษ
FC นี่จะลงใหญ่เลย
เออ
งงเลยมีก้อนหินไหมครับผมจะคว้างคว้างคว้างคุณไปไกลหน่อยครับ
เนาะ
มีก้อนหินไหม
คอนเทนต์สองคนนั้น
หาก้อนหินป้างเลย
หาก้อนหินคว้างมาหน่อยครับ
กี่งงอยู่ว่า
ไม่
สองคนนั้น
ปกติแล้วปู่มณีเนี่ยจะมี
วันนี้ก็ไม่ได้สองคนนั้น
อ๋อมนโอมมนโอมถ้าไปอย่าไม่ได้ไม่ได้ช่องมนโอมไม่ได้
ทองนะ เที่ยวนี้ทองไม่มี
ปู่ปู่บอกว่าทองหายไปหมดแล้ว
หนีไปเลย
ทอง
ปู่ทองไปไหนหมด
นะอ๋อ
ทองเฮียหมดแล้ว
ทองไปไหน
อ๋อไป เอ่อคลอดลูก
ไป
อ๋อทองไปคลอด
ไปเที่ยว
ใช่ท้องไปคลอดลูก
ลูก
เอาไปยืนอยู่พุ่นนะสามคนนั้นนะ
ใช่ใช่ช่วง ช่วงนี้ฝนตกไงฝนตก
อ๋อก็ฟ้า
ฟ้าฟ้าแรง
ให้ยืนเหมือนเหมือนเรามีคดีเลยนะ
นี่คุณปู่สามคนนั้นต้องยืนเรียงกัน
เออ
รอ
อ่ะยืนยืนยืน
ไม่งั้นก็ไม่ได้สามคน
โอ้โห
ยืนหน่อย
เอายืนยืน
นั้น
ยืนหน่อย
ยืนยืน
ต้องปิดเสื้อก่อนไหม
เหมือนเรามีความผิดเลยนะ
เดี๋ยวเหมือนกัน ต้องแหวกแนวกับเพื่อน
เหมือนเรามีความผิดเลย
ก็นี่แหละมีความผิดหมูหันแก่งกระเบาสามคนนั้น
อืมอืม กองแก้วใสสวัสดีค่ะ พี่ระวีวันสวัสดีค่ะพี่นักเลงสวัสดีค่ะ พี่บินสวัสดีค่ะ
ผิดหรือเปล่าล่ะ
พี่ S A I สวัสดีค่ะ พี่นิ่มนะคะสวัสดีค่ะ
มากี่ช่องเนี่ยของเรามากี่ช่อง
พี่ N U N นะคะสวัสดีค่ะรักน้องแอนนะจ๊ะ
สามสิบได้ไหม
จะมาเยอะ
หมดจะสั่งอีกเด้
แม่คำว่าสร้างคอนเทนต์มันก็บ่ม่วนเนาะ
จ้าได้ค่ะ
ปู่ต้องยืนอยู่นี่ให้อีกหกนาทีนะปู่นะ
ต้นอ้อมไม่ขึ้นไลฟ์เหรอคะ
ถ้าไม่ถึงแปดนาทีไม่ได้ต้องยืน
คอนเทนต์นะแม่
ต้นอ้อมไม่ได้เอาไม้
อยู่นี่ก่อน
สร้าง
มาค่ะ
ต้องยืนให้ครบแปดนาทีครับ
จ้าพี่ตาลีนาสั่งให้แล้วค่ะ
เออ
เอาตอนนี้ไม่รู้เหรอ ตอนนี้ผมต้องบอกเลยนะ ผมมีข่าวดีมาบอกสำหรับยู
อ่า
ข่าวดีเว้า
ทูบเบอร์เลยนะ
ว้าว
เลยเว้าเลย เว้าเลย
ข่าวดี
ใครได้ห้าพัน
ข่าวดีนะ
ใครได้ห้าพัน
ข่าวดีอะไรครับ ข่าวดีแม่
ใครจะได้ห้าพันเอ่ย
เว้าเลยข่าวดีหน่อย
พี่ลำไพสวัสดีค่ะ
ยูทูบเบอร์เนี่ยที่สะสมอะไรไว้อะ
โอ้ย
นะครับเนี่ยแมงกะบี้น่ะหนึ่งละที่ผมเห็นมีรายชื่อ
อุ้ย บออุ้ย
เอา
แอนชาแนล
ว้า
เฮ้ย ไม่มีเอามีเหรอ
ลุงจิมมี่ มี
เอาแล้ว
นะครับ แล้วก็ใครว่าพี่รัชนีอยู่ไหนวะ
ว้าว
เออรีบรีบรีบเร่งเร่งกันหน่อย
เอ๊
เอา
นะครับ นะ
รีบรีบสั่ง
ไม่ที่พูดเนี่ยคือจำได้แค่นี้ แต่ที่จริงมันมีอีกนะครับ มันมีอีกผมผมจะบอกให้เลยนะ
เออ
เอา
นะครับแต่
โบนัสสะสมมาเนี่ย
นะครับ เดี๋ยวพอถึงวันเวลาแล้วเดี๋ยวจะรู้เอง
เอา
นะครับ
คนนี้มีไหมครับ
เอ๊ะใครใครใครนะเดี๋ยว
แอนตามซูต้าหน่อยขึ้นไลน์ไหมอ๋อยังค่ะ
อ๋อพี่นี่ก็มี พี่อะไรนะ พี่สมเกียรติ
เฮ้ย
โอ้
เออพี่สมเกียรติ
สะสมโอ้โหได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเออเออนั่นเราคนที่สองนั่น
โอ้ยได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
คนคนนั้นอย่าไปพูดถึงเขาเลย
โอ้ย
อย่าไปพูดถึงเขา
เออโอ้โห
โอ้
นะครับรู้เรื่องเลยอ่ะ
เยอะเลยเหรอ หนักเลยเหรอ
หนักเลย
โอ้ย
เดี๋ยวตอนเนี้ยที่ที่ที่เห็นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไว้เดี๋ยวเก็บไว้อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อ่า
นะครับเร็วๆนี้เร็วๆนี้
เร็วๆนี้นะครับ จะมีข่าวดีนะครับ
เออเร็วๆนี้เฉพาะของแบบคือของลีอาเลยโดยตรง
อ่าเร็วๆนี้จะมีข่าวดี
โอ้
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่ามันเป็นสมบัติที่ไปเก็บไว้มาตั้งแต่ชาติไหนไม่รู้
สองคนนี้มาแต่เช้า
โอ <laughs>
โอ้
ไม่รู้
สะสม
นะครับ ไม่หรอกครับ
ไม่รอสองคนนั้นเลยสองคนนี้นะ
อ่ากินบุญเก่าอยู่ตอนนี้กินบุญเก่าอยู่
How of the
เออ
นะครับ แล้วก็
How of the order
นะครับแต่ละช่องเนี่ยนะครับ จะต้องไปขอบคุณ FC ของแต่ละช่องนะ
โอ้
ค่ะ
เมื่อเพราะว่าต้องได้เพราะว่า FC เป็นคนจัดการ
ค่ะ
นะครับ คุณต้องไปขอขอบคุณนะครับ FC นะครับ คนที่มีบลังนี่ครับเออ
อืม
รับรองได้เหลืองกันทั้งบ้านนะครับเนี่ย
เว้ย
ปูจะแจกอะไรเนี่ย
ยายล้อมสวัสดีจ้า
ฮะ
พี่จำปีสวัสดี
เออขี้
อ้าว
ค่ะ เอ๊
ขี้
โอ้
ะ
ย ปู
ก็
ขี้ขี้เกียจตัดนะปูนะ
บอกเลยบอกเลยปูบอกเลย
เออ ฮะ
ขี้เกียจตัดปู
ก็คืออ่าครับผม
ทำมาขนาดนี้
นะครับ คือตอนเนี้ยนะครับ
เออ
คนที่สะสมนะครับ ตั้งแต่มันมันมันเขาเรียกว่าคะแนนสะสมตั้งแต่ร้อยห้าสิบกล่องขึ้น
โอ้
นะครับ ก็จะได้หนึ่งกรัม
เหรอ
นะครับ
โอ้ยได้
แล้วก็นะครับห้าร้อยก็จะได้ขึ้นไปอีกนะครับห้าร้อยก็จะได้ขึ้นไปอีกก็คือได้ครึ่งสลึง
อุ้ย
อ่ะ
ไม่ไม่กำกำนี่กอไก่
นะครับ มันจะไปอีก
กำแบบนี้บ่
รอเรือสองตัวหรือเปล่า
กำแบบนี้บ่
อ้าวเตือนแล้วนะครับ
อ่าเดือนแล้ว
เตือนแล้ว
มีหินไหมครับ
เดือนแล้ว
ผมจะคว้างหมาน้อยแถวนี้หน่อยครับ
นี่ขอโทษนะ
หินไว้สักก้อนหน่อยครับ
นั่งอยู่คนเดียวดูด้วย
น้องยูใครเต้น
หมาน้อยออกสักหน่อยครับ
เท่าไหร่ดูด้วย
ดูด้วย
มาพร้อมปู่จ้าใช่ค่ะ
หมาน้อยนี่วุ่นวายจังนี่
เออนะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็จะมีนะครับสำหรับ
สามร้อยกล่องสามร้อย
อ่าสามร้อยกล่องอีกนะครับสามร้อยกล่องอีกนะครับ ตอนนี้นำนำกัน แต่ที่เห็นเห็นนำนำก็มีพี่สมเกียรติเนาะ
ครับ
นะครับพี่สมเกียรติแล้วก็จองมาก็อาชิตใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะเออเพราะว่ามันมามาผ่านๆนะ
อย่าไปให้มันเลยนะทางนู้นอย่าให้ ทางนู้นไม่ต้องให้
มันไม่ต้องให้อะ
ตัดมาทางนี้
แอชิดสละใช่ป่ะ
สั่งนี้นะคะ ไม่
สละใช่ป่ะ
ก็ได้เนาะ
อ๋อนะครับ
ก็คงมีอันนั้นหลายคน
เออ นะครับ เออแล้วก็นะครับเออมีคน
พี่ยุพินสวัสดีค่ะ กดไฮไลท์ให้แล้วนะคะจ้า
นะครับ มีคนที่จะทะลุเป้าหมายคือ
มาแล้วนะคะ พี่พอลละพอลลี่หรือเปล่า
เกินพันกล่องครับ
พี่บอลลี่มาแล้วค่ะ
ครับมีครับมีใกล้แล้ว
รู้แล้ว รู้แล้วว่าใคร รู้แล้ว
นะครับ เกินพันกล่อง
รู้แล้วรถคันแดงๆอ่ะแหละ
พี่ระดาสวัสดีค่ะ พี่ยุพินกดให้แล้วจะเป็นกำลังใจ
อ่า
นั่นแหละ
ให้นะคะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยูทูบเบอร์ทุกท่านเนี่ยต้องไปขอบคุณ FC
พี่นิกแปดแปดแปดสวัสดีค่ะอ้าวช่วยกันดันหน่อยให้ได้สองพันไลค์นะคะ
นะครับ แล้วก็จะจัดนะครับ meeting นะครับเอ่ออีกหลายอย่างให้กับตอนนี้กำลังประชุมกันอยู่นะครับเนี่ยจะให้ยูทูบเบอร์
อืม
ครับนอนเต่างอยแล้วแม่
นะครับครอบครัวลุงพลแล้วก็นะครับเอ่อพี่น้อง FC ด้วยนะครับที่อยู่ในประเทศไทยอ่ะนะครับแต่ต่างประเทศก็อยากจะให้บินลงมาอยู่นะนะครับถ้าบินลงมาได้นะถ้าบินลงมานี่โทรประสานงานกันเลย
อืม
แต่เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีหนึ่ง
ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวปู่จะแจ้งรายละเอียด
นี่ครับ
โทรครับเอามายืนเรียงสามหน่อยอย่าบีบีอันนี้อันนี้ดีๆเลย
สามคนนั้นไปยืนเฮียงกันแน่สามคนนั้นน่ะ
คือ ไม่ไม่ไม่อันนี้เอาเอาเข้าเรื่องเลยนะ
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
แจ้งข่าววันที่ยี่สิบเอ็ดเลยอ่ะ
อ๋อ วันที่ยี่สิบเอ็ดครับผม
ชัดๆดัง
วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เราจะไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
ๆอำเภอ
ก็จะมีอำเภอจังหารนะครับ
ตำบล
อ่าตำบลเนี่ยมีประมาณสามสี่ตำบล
ครับ
นะครับผม แล้วก็อำเภอเชียงขวัญ
ครับ
ด้วยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้
อำเภอที่สามที่ไปดูเพิ่มเติมเมื่อวาน
ตอนนี้กำลังสำรวจอยู่อำเภอที่สามคืออำเภอโพชัย
นะครับ
โอเค
นะครับ ซึ่งเป็น
คือเส้น
แจ๋วเลย
พื้นที่
ทางการบริจาคเนี่ยนะครับจะเป็นเส้นทางเดียวกันเพื่อประหยัดในเรื่องของเวลา
อ่า ครับ
แล้วก็
ครับ
ครับ
อ่าจะดูในเรื่องของความปลอดภัยของอาทีมงานที่ลงไปเป็น
ใช่ใช่
ครับ
สำคัญนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็จะตอนนี้มีอยู่สามอำเภอเนาะ
ครับที่ที่เราสำรวจไว้ครับ
นะครับที่ที่ปักหมุดเอาไว้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอวางแผนร่วมนะครับกับทีมงานพี่พี่ยูทูบเบอร์ว่าเราควรจะไปเพิ่มเติมตรงไหนไหม
ครับ
เพราะว่าน้ำหนึ่งหมื่นขวดจากวัดถ้ำพระผาป่อง
ใช่ใช่ ครับ
นะครับ รอบที่แล้วที่เราลงไปเนี่ย
อืม
นะครับ ก็เหลือปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับ เกินความต้องการต้องบอกว่าเกินความต้องการแหละ
ที่เรา ที่ที่เราไปมอบที่เทศบาลที่สุดท้ายอะครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยรอบนี้
คราวนี้คือเราต้องการที่จะกระจายให้
กระจายให้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ให้ทั่วถึง นะครับผม
นะเพื่อให้พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
ครับ
นะครับ ได้รับการช่วยเหลืออย่างทั่วถึง
ครับ
นะครับ
แล้วจุดที่เราจะไปนี่ได้ลงเรือไหมเที่ยวนี้
มีครับมี
นี่ครับ
มีลงเรือ
มีครับ
เพราะว่า
โอ้โ
มี
ต้องบอกว่าหมู่บ้านส่วนใหญ่นะ
หตื่นเต้นอีกแล้ว
มีลงเรืออีกแล้วนะคะ FC ทุกคน
ครับในพื้นที่ที่ติดกับลำน้ำชี
ครับ
นะครับ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่เนิน
ครับ
อ๋อ
บ้านไม่ท่วม
อืม
แต่ว่าจะถูกน้ำล้อม
โอ
ค่ะ
ซะส่วนให้ญ่
น่าสงสาร
หมู่บ้านจะเป็นเกาะนะครับ
นะครับ
หมู่บ้าน
เพราะ
ครับ
จะเป็นเกาะ
ว่าเอ่อเนื่องจากเขาอยู่กับวิถีน้ำอยู่แล้วเวลาเขาปลูกบ้านเขาจะถมดินขึ้นถมขึ้นถมขึ้นทุกปี
ครับ ใช่ครับ
นะทีนี้เวลาน้ำมาเนี่ยนะครับ มันก็จะโดนน้ำล้อม
ใช่
อ่า
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีประมาณ3-4หมู่บ้านที่ต้องนั่งเรือนะครับ แต่ว่าเราก็จะพยายามดูว่าตรงไหนปลอดภัย
อ่า
ค่ะ
สำหรับทีมที่จะไปช่วย
ขอบคุณครับ
ตรง
ค่ะ
ครับ
ไหนที่ต้องใช้ความชำนาญทักษะในเรื่องของการนะครับนำสิ่งของเข้าไปเราก็จะขอความร่วมมือจากกู้ภัยที่เกี่ยวข้องเนาะ
ครับผม
ที่อยู่ในพื้นที่
ค่ะ
ครับ
นะครับ กู้ภัยที่เป็นกู้ภัยเมตตาธรรมนะครับ แล้วก็
ครับ
ภาคีของกู้ภัยในพื้นที่ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ต้องขอความร่วมมือไปยังกู้ภัยแล้วก็ผู้นำนะครับ
อ่า
ผู้นำในแต่ละพื้นที่นะครับองค์การบริหารส่วนตำบล
ใช่ครับ ก็เราก็จะมีประสานทั้ง
นะครับหรือว่า
ท่านผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนนะครับอ่าแล้วก็ท่านนายอำเภอนะครับ
ครับ
ผมในในส่วนของอ่าเป็นเรียกว่าพ่อเมืองเนาะ
อ่า
พ่อเมืองของเมืองนั้นๆนะครับผมซึ่งก็เดี๋ยว
อืม โอเคค่ะ
เดี๋ยวผมจะสรุปในส่วนของจุดที่ไปอีกทีหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็คือพี่ต้านะคะมาส่งในเรื่องของการที่จะไปแจกน้ำท่วม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย น้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับ
นะคะผู้ประสบภัยในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เมื่อวานเราไปสำรวจเนี่ยน้ำอาจจะยังไม่ท่วม
ดีขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
นะครับ แต่พรุ่งนี้ไม่แน่น้ำ.
สวัสดีค่ะ